สวัสดีครับ อยู่ผมนุรถไถมือสองครับ อัปเดตผลงานล่าสุดหน่อย กระบะลงอีกรอบ นี่รอบนี้ลากเทเลอร์ไปเข็นรถไถมาสองคันนะฮะดูด้านหน้าเนี่ย โอ้ รูด เกือบล่อเสาไฟ ไม่ได้เกือบเลย เสาไฟวิ่งมาตรงนี้เลยแต่รถมันหักออกก่อนนะรูดต้นไม้ไปเลย ถึงกับต้องยกกระบะลูกใหม่อ่ะ นี่ ยกลูกใหม่ไปเลย เข็นรถไถมาสองคันนะฮะลากเทเลอร์มาด้วย ดูดิ นี่อันนี้ เทเลอร์ฟาด นู่นเทเลอร์ คอเบี้ยวไปเลย ยังดียังเอาชีวิตกลับมารอดได้อยู่ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูรถไถเนี่ยวันนั้นผมแบกมาสองคันมั้ง นี่นะ คันนี้อิซากิซิลฮันเตอร์16แรงรถโคตรสวยเลย มันมากันสองคันคันแรกอยู่หน้าอันนี้อยู่หลังอะ โดนโรตารี่คันหน้านะ ถึงหม้อน้ำเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ละสั่งหม้อน้ำใหม่แล้วก็เดี๋ยวกำลังปั้นหน้าขึ้นใหม่ เดิมทีจะขายอยู่ประมาณ 13.5 นะครับ ลดไปแน่ๆเลย 20,000 แน่ๆเลยนะแต่ยังไม่ได้เปิดราคาที่แน่นอน แต่ถูกกว่าเดิมแน่นอนครับเพราะรถมันไม่ได้สวยเดิมแล้วต้องมาสร้างใหม่ให้มันออกมาสวยอะ เดี๋ยวลดราคาไปคันนี้พวงมาลัย power ด้วยรถสเปคโคตรดีเลยเสียดายรถจัดเลย ไม่หาซื้อไม่ได้ด้วยพวกไฟหน้ากระจังหน้าต้องสร้างนะฮะ เดี๋ยวขอสร้างก่อนมาเข้าใหม่เข้าวันนั้นสองคันมีคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูคัน10แรงอีกคันหนึ่ง นี่ครับรถมีประมาณนี้นะเพราะว่ารถ มันไม่ค่อยมีแล้วตอนเนี้ยหาเข้าไม่ค่อยได้ครับผม คัดแต่สวยๆเข้ามา นี่เลย10แรงอีกหนึ่งคัน วันนั้นคันนี้ขึ้นเทเลอร์มาในคันนี้อยู่หน้า คันนี้ยกห่างไว้แล้วก็หน้าอีกคันนั้นเข้ามุดเข้าโรตารี่นี่พอดี ทำให้หน้ามันแตกส่วนคันนี้ไม่เป็นอะไรเลยโชคดี อันนี้คันมาสวยๆเลยสองคันน่ะ คันนู้น16แรงเครื่องไดเรก แล้วก็พีโรปั่นกับหลังได้พวงมาลัย power ด้วยโอ้โหเสียดายรถ แต่คันนี้10แรง B10 นะครับคูโบต้า B10 เดี๋ยวผมจะแปลงใส่หางตัดหญ้าเหมือนเดิมนะฮะ คันนี้ไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย โชคดี อ่ะประมาณนี้ครับผม อัปเดต 2 คัน ที่เข้าใหม่ แล้วก็ช่วงนี้ก็ยังรับซื้อเหมือนเดิมนะครับ ยังรับซื้อขายรถไถเหมือนเดิม 0822388443 นุรถไถมือสองครับเรา ยังเหมือนเดิมรับซื้อทั่วประเทศ เดี๋ยวจ้างรถไปเข็นเอาปกติก็จ้างเข็นอยู่แล้วอันนี้มันใกล้บ้านไงลงไปเข็นเอาเอง ประมาณนี้ท่านใดมีความประสงค์ที่ต้องการอยากจะซื้อขายนะครับ หรือว่าสนใจรถไถเล็กๆอย่างเงี้ยใส่หางตัดหญ้าหางตัดหญ้าแล้วก็มีพร้อมนะครับ สินค้าคุณภาพทั้งนั้นนะฝากไว้ด้วยนุรถไถมือสอง ร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับผมรับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถไถนะครับ ประมาณนี้ฝากกันไว้ด้วย เดี๋ยว ซ่อมรถก่อน เดี๋ยวไงอัปเดตดูอีกทีครับผมสวัสดีครับ